เสียงวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์คือ ระดับเสียงสูงต่ำของคำในภาษาไทย ซึ่งทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนไป ในภาษาไทยมีทั้งหมด ห้าเสียง สี่รูป ห้าเสียงได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท ตรี และจัตวา มีสี่รูปวรรณยุกต์ ได้แก่ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา เสียงและรูปวรรณยุกต์ เสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับ เช่น ดี เสียงเอกใช้รูปไม้เอกกำกับ เช่น ไข่ เสียงโทใช้รูปไม้โทกำกับ เช่น กล้า เสียงตรีใช้รูปไม้ตรีกำกับ เช่น ก๋า เสียงจัตวาใช้รูปไม้จัตวากำกับ เช่น ก๋า สำหรับอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เสียงวรรณยุกต์จะมีรูปวรรณยุกต์ประมาณนี้นะคะ ระดับเสียงก็จะเป็นระดับเสียงประมาณปานกลาง มีระดับเสียงคงที่ตัวอย่างเช่น กิน ทอง ลืม หญ้า จะไม่มีรูปวรรณยุกต์แทนเสียง เสียงเอกจะตัวจะแทนด้วยรูปวรรณยุกต์อันนี้นะคะ เป็นไม้เอก ระดับเสียงก็ต่ำสุด มีเสียงคงที่สม่ำเสมอ อย่างเช่นนะคะ ตัวอย่าง เก่ง ผ่า หนัก สุข บางคำจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงโทจะใช้แทนรูปวรรณยุกต์นะคะ ไม้โท ระดับเสียงตอนต้นจะเป็นเสียงสูง ปลายทางเปลี่ยนเป็นระดับเสียงต่ำ ตัวอย่างนะคะ ใกล้ ค่า ค่า ช่าง มาก นาบ บางคำจะมีรูปวรรณยุกต์ไม้เอกกำกับ แต่มีเสียงโท บางคำไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับ เสียงวรรณยุกต์ตรี จะแทนรูปวรรณยุกต์นะคะ ไม้ตรีนะคะ ระดับเสียงจะเป็นระดับเสียงสูง ตัวอย่างนะคะ โต๊ะ จะ กัก รัก คิด น้อง ไว้ ใช้ เป็นต้น บางคำมีรูปวรรณยุกต์กำกับ แต่มีเสียงตรี บางคำไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับ เสียงวรรณยุกต์ตัวสุดท้ายนะคะ เสียงจัตวาจะแทนรูปวรรณยุกต์ รูปจัตวานะคะ ระดับเสียงตอนต้นเสียงต่ำ ตอนปลายเสียงสูงขึ้น ตัวอย่างนะคะ แจ๋ว ก๋วยเตี๋ยว เหลือง เขียว บางคำไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับ